สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันโอปอค่ะ วันนี้มาพบกันกับรายการรอบรั้วนครระยองนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับข้อมูลข่าวสาร แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ของทางเทศบาลนครระยองในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะคะว่ากิจกรรมต่างๆ นั้นมีกิจกรรมแล้วก็ข่าวสารอะไรอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
มากันที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะสำหรับข่าวแรกนี้ค่ะเป็นข่าวคณะศึกษาดูงานสถาบันพัฒนาบุคลากรทางด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวิทยาลัยเขตปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาศึกษาดูงานณเทศบาลนครระยองค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลนครระยอง นำโดยนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง ได้พบปะและกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสถาบันพัฒนาบุคลากร ทางด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วิทยาลัยเขตปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช เทศบาลนครระยอง โดยการนำมาของผู้อำนวยการโครงการฝึกอบรมดร.วิจารณ์ เหล่าธรรมยิ่งยง ที่นำคณะมาศึกษาดูงานการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และชมการสาธิตการป้องกันและระงับอัคคีภัย ณ อาคารป้องกัน โดยมีนายนิธิรัตน์ศรีสวัสดิ์นาถ หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นวิทยากรผู้บรรยายให้กับทางคณะศึกษาดูงานค่ะ ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะทางเทศบาลนครระยองให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากทางเทศบาลตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลนครระยอง นำโดยนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง ได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากทางเทศบาลตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช เทศบาลนครระยอง โดยการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ คณะศึกษาดูงานให้เดินทางมาเพื่อศึกษาดูงานมาดูการบริหารงานคลัง การจัดเก็บรายได้ แผนที่ภาษี โดยมีนางกิ่งแก้ว ถนอมถิ่น ผู้อำนวยการสำนักการคลัง เป็นวิทยากรผู้บรรยายให้กับทางคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวที่ก่อนจะถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็ได้มีทางสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมทางเทศบาลนครระยองค่ะ จัดกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดเมืองเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลนครระยอง โดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครระยอง จัดกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดเมืองต้อนรับเทศกาลตรุษจีนขึ้น ณ ถนนรอบตลาดวัดลุ่ม โดยพื้นที่ในการจัดกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดเมืองต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั้น เทศบาลนครระยองได้แบ่งเจ้าหน้าที่จะทำกิจกรรม ห้า เส้นทาง ตั้งแต่แยกถนนยมจินดาไปจนถึงสะพานเปี่ยมพงสารและได้รับเกียรติจากนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมค่ะ นายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยองได้กล่าวว่า กิจกรรมทำความสะอาดเมืองต้อนรับเทศกาลตรุษจีนในครั้งนี้ เพื่อเป็นการมุ่งเน้นส่งเสริมให้เมืองมีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และเนื่องจากใกล้เทศกาลตรุษจีน ซึ่งถือเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวไทยเชื้อสายจีน โดยในการเตรียมงานเพื่อเฉลิมฉลองนั้น จะต้องทำความสะอาดอาคารบ้านเรือน ร้านค้า เพื่อปัดกวาดสิ่งไม่ดีออกไปตามความเชื่อ ก่อนทำพิธีเซ่นไหว้และต้อนรับวันปีใหม่ของชาวจีน ซึ่งกิจกรรมนี้แสดงให้เห็นถึงความตระหนักและความเอาใจใส่ของทางเทศบาลนครระยอง ที่มีต่อวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน โดยการจัดกิจกรรมทำความสะอาดในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลนครระยอง ประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือร่วมกันทำความสะอาดถนน และทางเดินเท้าร่วมกันกับทางเทศบาลนครระยองค่ะ
ครับก็เป็นประเพณีของเรา ชาวเทศบาลนครระยองนะครับก็ทุกปีก่อนวันตรุษจีนเนี่ยเราก็จะจัดโครงการก็เรียกล้างถนนพร้อมล้างหน้าบ้านให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลโดยเฉพาะบริเวณตลาดเก่าถนนยมจินดาถนนหลักเมืองถนนชุมพล รอบๆเมืองระยองเนี่ยเราก็จะส่งรถน้ำพร้อมเจ้าที่เอาไปทำความสะอาดถนนพร้อมหน้าบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าวันตรุษจีนนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ ก็เรียกว่าทำแล้วทำให้เกิดความสบายใจแก่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่นะครับซึ่งชาวจีนค่อนข้างจะยึดถือว่า ก่อนวันตรุษจีนเนี่ยถ้าเกิดทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบริเวณรอบบ้านแล้วเนี่ย ในตลอดระยะเวลาของหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย ความสิริมงคลก็จะเกิดขึ้นแก่ครอบครัวนั้นๆครับ
ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข่าวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตากค่ะ ได้เดินทางมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีณเทศบาลนครระยองค่ะ โดยเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายฉัตรนุชัยสมบัติศรี รองปลัดเทศบาลนครระยอง ได้กล่าวต้อนรับพร้อมทั้งเป็นวิทยากรบรรยายให้กับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ที่เดินทางมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช เทศบาลนครระยอง โดยการนำมาของรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นายภาคภูมิบุญประมุขจากนั้นตัวแทนจากคณะศึกษาดูงานมอบของที่ระลึกให้กับเทศบาลนครระยอง เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณในน้ำใจที่ให้การต้อนรับอย่างดียิ่ง ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข่าวเกี่ยวกับกองการศึกษาเทศบาลนครระยอง ได้จัดการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครระยอง เพื่อสร้างความสามัคคีในกลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครระยองค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองการศึกษาเทศบาลนครระยอง ได้จัดการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครระยอง ณ บริเวณสนามกีฬาสวนศรีเมือง โดยได้รับเกียรติจากนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยองเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทางด้านการแข่งขันกีฬา และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสี่ด้าน กล่าวคือทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และสนองตอบนโยบายโครงการลานกีฬาต้านยาเสพติดของรัฐบาล และหลังจากเสร็จพิธีเปิดการแข่งขัน มีการแสดงจากนักเรียนกลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครระยองเพื่อสร้างสีสันภายในงานนี้ด้วย นายกเทศมนตรีนครระยองกล่าวว่า จุดมุ่งหมายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแข่งขันเพื่อผลแพ้หรือชนะ แต่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องการสร้างความสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีน้ำใจ เป็นนักกีฬา มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เพราะจิตใจดี มีสุข ย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ และทำให้เด็กมีระเบียบวินัยและคุณภาพที่ดี เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไป และภายในงานได้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คนประกอบด้วย คณะครู เด็ก นักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สาม ศูนย์ นักเรียนจากโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครระยองจำนวน หก โรงเรียนค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับชาวระยองทุกๆคนนะคะเพราะว่าทางเมืองคิตะคิวชูประเทศญี่ปุ่นค่ะได้เดินทางมาศึกษาดูงานที่ทางเทศบาลนครระยองโดยครั้งนี้ทางเทศบาลนครระยองก็ได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานเมืองคิตะคิวชูจากประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครระยอง นำโดยนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานเมืองคิตะคิวชูประเทศญี่ปุ่นในการเข้าร่วมประชุมเรื่องการฟื้นฟูบ่อฝังกลบของทางเทศบาลนครระยอง ณ ห้องประชุมหลักเมืองเทศบาลนครระยองค่ะ ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครระยองจัดกิจกรรมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ติดเชื้อเอดส์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครระยองได้จัดให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ติดเชื้อเอดส์ในเขตเทศบาลนครระยอง ณ ศาลาประชาคมเทศบาลนครระยองโดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของรัฐบาลในการจ่ายเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ทางเทศบาลนครระยองได้แนะนำให้ผู้รับเบี้ยยังชีพใช้วิธีการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อนำเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารแทนการเดินทางมารับเงินด้วยตนเองเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยกับทั้งผู้รับเงินและเจ้าหน้าที่ผู้จ่ายเงิน ซึ่งเทศบาลนครระยองได้ประสานความร่วมมือกับทางธนาคารกรุงไทยสาขาระยอง และจัดเจ้าหน้าที่มาให้บริการเปิดบัญชีกับผู้มารับเบี้ย โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชีแต่อย่างใด ยกเว้นผู้ที่ต้องการทำบัตร เอ ที เอ็ม จะต้องเสียค่าบัตร เอ ที เอ็ม เท่านั้น ทั้งนี้ในปัจจุบันเทศบาลนครระยองต้องดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้มีสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพที่อยู่ในเขตเทศบาลนครระยอง โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวนกว่า ห้าพัน บาท แบ่งช่วงอายุออกเป็น อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จำนวนเงินที่ได้เดือนละ หกร้อย บาทค่ะ อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จำนวนเงินที่ได้รับเงินเดือนเดือนละ เจ็ดร้อย บาทค่ะ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จำนวนเงินที่ได้ได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทค่ะ อายุตั้งแต่ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จำนวนเงินที่ได้จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ สอง ผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยผู้พิการจำนวน ห้าร้อย คน จำนวนเงินที่ได้ได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทค่ะ สาม ผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยผู้ติดเชื้อจำนวน เก้าสิบ คน จำนวนเงินที่ได้ได้รับเดือนละ ห้าร้อย บาทค่ะ และเทศบาลนครระยองจะเปิดรับขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการรายใหม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนของทุกปี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครระยอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 ต่อ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง เจ็ดศูนย์ห้า ในวันและเวลาราชการค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ ทางเทศบาลนครระยองให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากทางเทศบาลตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลนครระยอง นายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง ได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากทางเทศบาลตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ณ ศาลาประชาคมเทศบาลนครระยอง โดยการนำมาของนายดำรงจันแปงเงิน นายกเทศมนตรีตำบลแม่เงิน ที่นำคณะมาศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการขยะ โดยมีนายสุชาติ หมอยาดี วิศวกรเครื่องกล ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรผู้บรรยายให้ความรู้กับทางคณะศึกษาดูงานทางเทศบาลตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ มีคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ได้เดินทางมาศึกษาดูงานทางเทศบาลนครระยองนะคะ โดยในครั้งนี้ทางเทศบาลนครระยองก็ได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า นายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง ได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยการนำมาของนายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่ม นายเสน่ห์ เสนาไพรวัน ซึ่งได้นำคณะมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช เทศบาลนครระยอง โดยมีนายฉัตรนุชัยสมบัติศรี รองปลัดเทศบาลนครระยอง ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรผู้บรรยายให้กับทางคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ คณะศึกษาดูงานของเมืองคิตะคิวชูประเทศญี่ปุ่น ได้เดินทางมาที่ทางเทศบาลนครระยอง เพื่อที่จะร่วมประชุมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ ซึ่งครั้งนี้ทางเทศบาลนครระยองก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครระยอง นำโดยนายธนิต อังควินิตวงศ์ รองนายกเทศมนตรีนครระยอง นายวาริน ดุษฎีวงศ์กำจร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานเมืองคิตะคิวชูประเทศญี่ปุ่น ณ ห้องประชุมหลักเมือง เทศบาลนครระยอง โดยได้ร่วมกันประชุมในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของทางเทศบาลนครระยองค่ะ โรงเรียนนครระยองวิทยาคมได้จัดโครงการรณรงค์ป้องกันโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โพเลิฟ รักบริสุทธิ์หยุดปัญหาเอดส์ขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนนครระยองวิทยาคม ได้จัดโครงการรณรงค์ป้องกันโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โพเลิฟ รักบริสุทธิ์หยุดปัญหาเอดส์ขึ้น เนื่องในวันวาเลนไทน์ ณ ห้องประชุมชั้น สอง โรงเรียนนครระยองวิทยาคมค่ะ ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมให้ความรู้และนิทรรศการ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่มาร่วมงาน อาทิเช่น กิจกรรมเติมใจใส่รัก สื่อรักปากใจ วงล้อพาโชค เกมจับคู่ และบูธกิจกรรมการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนภายในโรงเรียนนครระยองวิทยาคมเป็นจำนวนมาก ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมทางโรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทาราม ได้จัดกิจกรรม Learning Style by วัดโขดนำเสนอผลงานของครูและนักเรียนในรูปแบบนิทรรศการขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทาราม ได้จัดกิจกรรม Learning Style by วัดโขดขึ้น ณ โรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทาราม ซึ่งจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมให้มีนิทรรศการผลงานของครู และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทาราม ตลอดปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้าเยี่ยมชมและร่วมประเมินผลงานของนักเรียนตามสายชั้นต่างๆ ทั้งนี้กิจกรรม Learning Style by วัดโขดที่จัดขึ้นนั้น จะเป็นเวทีที่ให้เด็กนักเรียนได้แสดงออกถึงทักษะความรู้ความสามารถและพัฒนาการทางด้านต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะ ทางเทศบาลนครระยองได้พาผู้สูงอายุไปศึกษาดูงานต่างจังหวัด ในโครงการศึกษาดูงานผู้สูงอายุค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ทางเทศบาลนครระยองได้จัดโครงการศึกษาดูงานผู้สูงอายุขึ้น โดยได้พาผู้สูงอายุเดินทางไปทัศนศึกษาดูงานที่จังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีกำหนดวันศึกษาดูงานตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เดินทางไปศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้รับความรู้ความสามารถ เพื่อนำมาพัฒนาชมรมได้ โดยการศึกษาดูงานได้พาผู้สูงอายุไปเรียนรู้แนวพระราชปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่และการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง นอกจากนี้ยังพาไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นการเปิดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุในการพัฒนาชมรมอีกด้วย ข่าวต่อไปค่ะ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครระยอง ได้จัดกิจกรรมประชุมต่อเนื่องประจำเดือนของอสมภายใต้โครงการพัฒนาสาธารณสุขมูลฐานในเขตเทศบาลนครระยอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศาลาประชาคมเทศบาลนครระยองค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครระยอง ได้จัดกิจกรรมประชุมต่อเนื่องประจำเดือนของอสมภายใต้โครงการพัฒนาสาธารณสุขมูลฐาน ในเขตเทศบาลนครระยอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้รับเกียรติจากนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง เป็นประธานเปิดและกล่าวคำทักทายกับสมาชิกอสม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครระยองค่ะโดยภายในงานมีสมาชิกอสมของทางเทศบาลนครระยอง มาเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบการปฏิบัติงานและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานด้านต่างๆในรอบต่อไป นายกเทศมนตรีนครระยองได้มอบเครื่องนวัตกรรม Pinpila and Villa Scale ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัดระดับส่วนสูงและน้ำหนักตัว สามารถใช้งานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ให้กับทั้ง ยี่สิบเก้า คสมช โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาสาธิตวิธีการใช้งานให้กับสมาชิกอสมอีกด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะทางโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลได้จัดกิจกรรมเวียนเทียนขึ้นเนื่องในวันมาฆบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลได้จัดกิจกรรมเวียนเทียนขึ้นโดยได้นำนักเรียนภายในโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ณ วัดลุ่มพระอารามหลวง ทั้งนี้การนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว นั้นถือเป็นการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนรู้จักการเข้าวัด เด็กจะได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยการสืบทอดพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธที่ดี สามารถทำได้ด้วยการสร้างเสริมประสบการณ์เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาให้กับเด็กๆ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปค่ะทางเทศบาลนครระยองขอความร่วมมือประชาชนในเขตเทศบาลนครระยองชำระภาษีเพื่อประโยชน์ของคนในพื้นที่ค่ะ เทศบาลนครระยองประกาศขอความร่วมมือผู้ชำระภาษีในเขตเทศบาลนครระยองให้ทำการชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายภาษีบำรุงท้องที่โดยสามารถยื่นแบบและชำระภาษีท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดวันชำระภาษีแต่ละประเภทดังนี้ หนึ่ง ภาษีโรงเรือนและที่ดินชำระภายในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง ภาษีป้ายชำระภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาม ภาษีบำรุงท้องที่ชำระภายในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะผู้ที่ต้องการยื่นแบบและชำระภาษีสามารถยื่นได้ที่สำนักงานเทศบาลนครระยองในวันและเวลาราชการค่ะและยังสามารถยื่นแบบและชำระภาษีได้ที่ห้างแหลมทองระยองทุกวันเสาร์ของเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมอีกด้วยสอบถามข้อมูลได้ที่งานจัดเก็บรายได้สำนักการคลังเทศบาลนครระยองโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม แปด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 ต่อ สามศูนย์แปด ถึง เก้า ข่าวสุดท้ายเรามากันที่กิจกรรมตักบาตรอาหารสดและอาหารแห้งที่จัดขึ้นบริเวณถนนยมจินดาซึ่งทางเทศบาลนครระยองได้จัดขึ้นทุกสัปดาห์ค่ะ สำหรับกิจกรรมตักบาตรอาหารสดและอาหารแห้งของทางเทศบาลนครระยองนั้นจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ของสัปดาห์บริเวณเส้นถนนยมจินดาตลอดสายตั้งแต่ทางเข้าถนนยมจินดาตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปโดยจะนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปจากวัดในจังหวัดระยองเพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยและเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับคนไทยชาวพุทธอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับข่าวสารของทางเทศบาลนครระยองในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สาม แปด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 ค่ะหรือทางเว็บไซต์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ระยองซิตี้ ดอท เน็ต ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าดิฉันนันทพัฒน์โอภาสจิรวัฒน์สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.
Audio Jungle.